สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชม บรรยากาศตลาดนัดต้นไม้ของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ ทุกวันศุกร์นะฮะเนี่ยอยู่ในโซนอย่างนี้นะ ไม่ได้บอกหวยนะครับบอกต้นไม้สวยๆนะ นี่ฮะ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยฮะ เยอะแยะนะ มีทั้งราคาเด็ดๆและก็ราคาเซลล์นะฮะนี่สวยๆทั้งนั้น ใครสนใจต้นไม้ก็แวะมาได้ฮะนะตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะมีทุก วันอังคารกับวันศุกร์นี่ มีก็มีหลายร้านฮะแต่วันอังคารจะเยอะหน่อยนะ วันศุกร์ก็จะมีน้อยหน่อยนะ อาจจะมีมาไม่กี่ร้านแต่ว่าก็ยังมีไม้ที่สวยให้ชมกันอยู่ นะ นี่ ก็ราคาถือว่าจับต้องได้นะ ต่อรองกันได้ฮะนี่ สวยๆแบบนี้นะ แม่ค้าก็ใจดีฮะขอต่อรองกันได้ นะ โดยเฉพาะ ครูหญิงเนี่ยฮะบอกไปเลยฮะสวัสดีครับแถมได้เลยฮะเนี่ยคนนี้อืม ร้านอุ๋มฮาวเทียเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ มีไม้สวยๆทั้งนั้นเลยราคาเซลล์ก็มีฮะยี่สิบบาทก็มีสามสิบห้าบาทก็มีนะ นะหรือว่าจะส่ง สั่งทางเพจทางไลน์ก็ได้นะมีฮะร้านนี้ นี่แล้วก็สวนน้อยๆข้างบ้านเนี่ยก็เนี่ยสวัสดีครับเนี่ยไม้สวยๆนะฮะ มาชมกันนะ สวยๆทั้งนั้นเลยกระถางก็ ราคาแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะเลี้ยงแบบจิ๋วๆน่ารักน่ารักฮะนะ อยากได้ราคาแพงก็มีฮะมีหมดนะ มีให้เลือก เนี่ย ก็มีอีกร้านหนึ่งนะโน่นฮะ เนี่ยร้านสวยๆไม้สวยๆงามๆเออสวัสดีครับ โอ้โหเนี่ย มีทั้งไม้สวยๆแล้วก็มีทั้งดินปลูกด้วยนะ ราคาก็ถือว่า ไม่ได้แพงมากมายนะแต่เจอเสน่ห์จันดำเข้าไปแล้วพันหกร้อยเนี่ยก็สะดุ้งเหมือนกันนะฮะ บุษราคำสี่พันห้านะก็ราคายังแพงอยู่นะ ก็ อันนี้เป็นผีเสื้อ ภูเขาอืมสวยงามเลยฮะนะ เนี่ยฮะก็ใครอยากได้ไม้ที่ถือว่าหายากสวยๆก็ร้านนี้เลยฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ